สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SimplyGift วันนี้กิ๊ฟจะชวนทุกๆคนนะคะ มาทำโครเชต์ดอกกุหลาบค่ะ โครเชต์ดอกกุหลาบเนี่ยนะคะทำง่ายมากๆ ใช้ pattern Double Crochet Half Double Crochet Back Single Crochet This pattern นะคะ ก็จำเป็นที่เราจะต้องหัดทำไว้นะคะ เพื่อที่จะได้เพิ่ม skill ในการถักในระดับที่ยากขึ้นไปนะคะ ซึ่งเราจะทำกลีบใหญ่กลีบกลาง แล้วก็กลีบดอกกลีบเล็กนะคะ วันนี้กิฟจะใช้ไหมสี่พลายนะคะ ในการถัก ขั้นแรกเราก็ถักโซ่ ยี่สิบหก โซ่ ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะต่อไปเราจะทำ Single Crochet นะคะ ให้เราเว้นโซ่หนึ่งโซ่ แล้วแทงเข็ม ในช่องที่สอง เกี่ยวไหมแล้วรวบ ช่องถัดไปนะคะ แทงเข็ม เกี่ยวไหม แทงเข็มอีกครั้ง แล้วรวบ แทงเข็ม เกี่ยวไหม แล้วรวบเมื่อสุดชิ้นงานแล้ว ให้เรากลับด้าน แล้วทำ half double crochet ทำ double crochet double crochet ให้เราเว้นหนึ่งช่องนะคะ แล้วแทงพันเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงในช่องที่สองเกี่ยวไหมขึ้นมาจะได้สามเส้นในเข็ม เกี่ยวไหมอีกครั้ง รวบออกสอง เกี่ยวไหมอีกครั้ง รวบออกสอง อีกครั้งค่ะ พันหัวเข็ม แล้วแทงเข็มเข้าไปในรูเดิม จะได้สามเส้นในเข็ม เกี่ยวไหมรวบออกสอง เกี่ยวไหมรวบออกสอง แทงเข้าไปในรูเดิมนะคะ ทำห้าครั้ง double crochet จะได้หนึ่งกลีบ แล้วทำกลีบในขั้นตอนนี้ให้ครบห้าค่ะ ยังไม่ครบห้านะคะ ทำอีกทีค่ะ แทงเข็ม เกี่ยวไหม แทงเข็ม แล้วเกี่ยวไหมอีกครั้ง รวบออกสอง เกี่ยวไหมอีกครั้ง รวบออกสอง อันนี้ครบห้าครั้งแล้วนะคะ แล้วก็จะเว้นหนึ่งช่อง แทงเข็มในช่องที่สอง เกี่ยวไหม แล้วก็ดึง นี่ก็จะได้หนึ่งดอกแล้วนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบห้ากลีบเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะทำ half double crochet นะคะ half double crochet ให้เราเกี่ยวไหมหนึ่งครั้ง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็ม จะได้สามเส้นในเข็ม เกี่ยวอีกครั้ง แล้วรวบหมด พันหัวเข็ม แทงเข็มในรูเดิม จะได้สามเส้นในเข็ม เกี่ยวไหมอีกครั้งแล้วรวบหมด พันหัวเข็ม แทงเข็มในรูเดิม จะได้สามเส้น เกี่ยวไหมอีกครั้งแล้วรวบหมด ขออภัยค่ะ รวบหมด ทำแบบนี้ให้ทำห้าครั้งจะได้หนึ่งกลีบ แล้วก็ทำให้ครบสี่กลีบนะคะ ในขั้นตอน half double crochet นี้ค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ สี่กลีบนะคะ เว้นหนึ่งช่อง แทงเข็มช่องที่สอง แล้วก็ดึงค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เราจะทำ single crochet นะคะ single crochet นี่เราไม่ต้องเกี่ยวไหมนะคะ ให้เราแทงเข็มเข้าไปในรูเดิมเลยค่ะ แทงเข็มเกี่ยวไหมขึ้นมาจะได้สองเส้นนะคะ นี่จะแตกต่าง พันหัวเข็มหนึ่งครั้งแล้วรวบหมด แทงเข็มในรูเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมา จะได้สองเส้น พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วรวบหมด ทำแบบนี้ห้าครั้ง ก็จะได้หนึ่งกลีบ และทำให้ครบสามกลีบ ในขั้นตอนนี้นะคะ single crochet ไม่งงเนาะ double double crochet เราจะทำห้ากลีบ half double crochet เราจะทำสี่กลีบ และ single crochet เราจะทำสามกลีบ ซึ่งทั้งหมดเราจะได้กลีบดอกไม้ สิบสอง กลีบนะคะ กลีบใหญ่ กลีบกลาง แล้วก็กลีบเล็ก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดชิ้นงาน เมื่อสุดชิ้นงานให้เราทำโซ่ เพื่อเป็นการปิด แล้วเราก็เย็บ ให้เราจัดกลีบเล็กอยู่ด้านบนแล้วเย็บนะคะ ทีนี้ก็แล้วแต่ฝีมือเลยค่ะว่าจะจัดดอกให้อยู่ยังไงเย็บยังไง อันนี้อยู่ที่ฝีมือของแต่ละคนเลย ทำไปให้จนสุดชิ้นงานเลยนะคะ ชิ้นงานดอกกุหลาบนี้เราสามารถที่จะ create เป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ เอ่อ จะปักเหมือนปกเสื้อ จะเป็นตุ้มหู ทำเล็กๆหน่อยก็เป็นตุ้มหูก็ได้ หรือจะทำเป็น เอ่อ พวงกุญแจติดกระเป๋า ปลอกหมอน ประดับกล่องของขวัญตามเทศกาลต่างๆก็ได้นะคะ ทำโซ่ติดชิ้นงาน ตัดไหม แล้วก็เย็บค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บาย